สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรม ชุด นักแข่งทองนั่นเองนะผมซึ่งวันนี้จะเป็น ชุดแบบไหนเท่ไหมหล่อไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนั่นเองนะผมแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมช่วยพี่จินกัน กดไลค์กด sub กดติดตามกันเป็นหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองนะครับผมมาวันนี้พี่ก็มีเพชรอยู่ สองพัน นะเฮ้ยเพชรน้อยอะ ยิ่งนานเข้านานเข้าเพชรน้อย <laughs> สิ้นเดือนก็ไม่สิ้นเดือนสักทีนึงโอ้โห โอเคโอ้ไปก็คลิปนี้ก่อนไปสุ่มก็ช่วยกดไลค์ให้ถึงสักยี่สิบไลค์แล้วกันนะผมไปเพื่อการที่จะได้เป็นครีเอเตอร์ของพี่นั่นเองนะผมโอ้พูดเอาซะใหญ่โตความใหม่เท่าเดิมพี่จิน ไปครับผม นี่เลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมจะมีชื่อว่าเพกนักแข่งทองพร้อมท่ายิงโหดโหมดไม่มีพลาดโอ้โห คล้องจองซะด้วยดิ ยิงโหดโหมดไม่มีพลาดว่าสั้น มาแล้วผมกิจกรรมมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะผมไปจบในวันที่ สิบ ตุลานั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับท่าทาง แบบนี้เลยโอ้โหท่าทางยิงโหดนะแล้วก็จะมีไอวอยด้วย อันนี้น่าจะเป็น skin ปืนวะ หรือว่าไม่ใช่ไป และก็ตู้นี้นะผมใช้โทเค็นสากลในการแลกเปลี่ยนชุดนั่นเองนะผมไปคลิกเข้ามาเลยนะผม เข้ามาปุ๊บนะผมหน้าตาตู้ก็จะเป็นตู้รังผึ้งประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น skin กระเป๋าโอ้ skin กระเป๋าเท่นะเป็นรูปดาบอ่ะยัดเข้ แล้วก็ภายในตู้จะมีโทเค็นสูงสุดหนึ่งร้อยและก็ต่ำสุดจะเป็นหนึ่งโทเค็นจำนวนสามช่องนั่นเองนะผมภายในตู้ก็จะมี iWall เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับผมคร่าวๆนะ ไม่มีสเต็กนะแล้วก็ต่อไปจะเป็น skin กระเป๋าอันนี้นั่นเองนะผมนี่ โคตรเท่นะเฮ้ย พี่ว่ามันเท่นะ เป็นรูป เท่จริง แล้วก็ต่อไปนะผมจะเป็นท่าทางยิงโหดโหมดไม่มีพลาดนั่นเองเนาะจี๊ด เท่จัดเท่จัด พี่ชอบตรงที่แบบว่า skin ปืนเป็น skin ปืนทองอ่ะ โคตรหล่อนะผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เพกนักแข่งทองนั่นเองนะผมพี่ว่ามันคล้ายๆชุดอะไรวะ มันเคยมีแล้วปะถ้าแต่ว่ามันย้อมสีปะ หน้ากาก น่าจะฮิตนะผมเพราะว่ามันคล้ายๆกับไอ้นี่ ไอ้หน้ากากของ ไอ้หัวฟ้าเออไปดูในการแลกเปลี่ยนนะผมแลกเปลี่ยนชุดใช้สองร้อยสิบเก้า ไอวอลเจ็ดสิบเก้าท่าทางหกสิบเก้าและก็ skin กระเป๋าห้าสิบเก้าโทเค็นนั่นเองนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้ข้างล่างไม่มีแล้วนะ โอเคนะผมพี่ก็มีโทเค็นอยู่ประมาณ อีกสิบเก้าโทเค็นพี่ก็ได้ครอบครองนะ มาผมแต่ว่าเราจะสุ่มสัก สี่รอบห้ารอบแล้วกันนะผมกิจกรรมนี้ไป ก่อนไปสุ่มก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ให้ครบยี่สิบไลค์ด้วยกันนะผมเฮ้ยสำหรับคลิปนี้นะผมไม่ขออะไรมาก ไปครับผมมาครั้งแรกสิบครั้งจะใช้หนึ่งร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งครั้งใช้สิบห้าเพชรนั่นเองนะครับผม ไปครับผมมา ฮึบฮึบฮึบ ออกท่าบ้างก็ได้นะ แต่ไม่ออกเลยดิอือ ได้มาสิบห้าโทเค็นไปครับผม มันจะออกอย่างอื่นบ้างไหมเนี่ยเออถามจริง โอ้โหไม่ออกเลยนะแลกได้นะแต่ว่าพี่จะสุ่มดูว่ามันออก อย่างอื่นไหมเออเฮ้ยออกกระเป๋าอ่ะเฮ้ย เชี่ยออกกระเป๋าอ่ะ เฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ย เท่อยู่เท่อยู่ อ่ะแลกชุดเลยแล้วกันนะผมมาแลกไปครับผม เดี๋ยวโอเค พี่ก็จะใส่แค่ หมวก กับผ้าปิดปากแล้วกันนะผมโอเคประมาณนี้ ส่วนท่าทาง อ่ะสักทีนึง ไป โอ้โหไม่ออกเลยนะ ส่วนมากของพี่มันออกแต่หนึ่งเลย <laughs> ออกแต่หนึ่งนะโอ้ยน้องไหนเข้ามาสุ่มแล้วโทเค็นออกเท่าไหร่กันบ้างเออคอมเมนต์บอกพี่กันได้นะ ของพี่แบบว่าออกแต่หนึ่งนะ โอเคผมก็เป็นไงบ้างสำหรับกิจกรรมสุ่มชุดเพกนักแข่งทองนั่นเองนะผมเออน้องอะไรเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกันกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญคือได้อะไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะกันแล้วก็นี่เพชรพี่สุ่มไปเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้คำนวณไว้เมื่อกี้เออใครคำนวณไว้คอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผม พี่ลืมคิดตั้งไว้เมื่อกี้ <laughs> ประมาณสักสามร้อยเพชรนะใช่ปะสุ่มสักสองครั้งเออสองครั้งน่าจะออกนะ เพราะว่าพี่มีสองร้อยโทเค็นแล้ว โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอใหม่คลิปหน้าผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซงไว้สวัสดีครับ เข้าไปสุ่มกันได้นะ จุดเท่ดีนะผม